สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ โอ้ยหอบหอบเหนื่อยเหนื่อยโอ้ อกสาวชาวสวนนอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียนไหนไม่มีทุเรียนสักต้น ได้เวลาแล้ว ได้เวลาเอาเผือกสาวน้อยตรงกระถางเนี่ยดูดิเขาแตกหน่อมาตะมุตามิเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะ ลงหมองนี้แหละ ได้เลิกได้ยามสักที หอบดี เคาะเลยนะ ย้ายบ้านใหม่ให้สาวน้อย วางอยู่ตั้งนานแล้ว ยังไม่ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ยังไม่เชิญพงเชิญพระสักทีนึงว้ายตายแล้วเห็นป่ะรากแน่นหัวที่หมูตำเนี่ยสาวน้อย ไม่ต้องอะไรมากหรอกนี่คือรากเขามาเยอะขนาดนี้แล้ววางได้เลยเนี่ย หรือจะแยกไปปลูกที่ไหนก็ได้นะเนี่ยเห็นป่ะได้เผือกก็ยังเนี่ย ได้เผือกละ ได้เผือกมากินละ <laughs> เผือกของสาวน้อย เนี่ยแยกเอาไปปลูกได้เลยเนี่ย ปลูกมองไหนจุ่มมองไหนดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ จะหาหม่องให้ โอ้โหงอกมาเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเต็มเลยนะ นี่ แยกออกมาได้เลย แต่ไม่ลงหัวลงหัวได้ยังเฮ้ย หัวตะมุตามิไอ้เผือก นี่ วิ ไม่ได้กินเผือก นี่หัวเผือก หัวเผือกกระจ้อยเอง นี่ถือว่าโอเคนะ นี่เผือกสาวน้อย นี่เอาไปจุ่มไว้ เอาไปจุ่มไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวงอกอีกอะ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะจุ่มไว้ก่อนนะ อย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะสาวน้อยใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวนกันนะจ๊ะทุกคน ตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่หยุดเลย ถ่ายลงช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น อันนี้นะ จุ่มไว้แบบเนี้ย ไม่ดื้อไม่ซนนะเผือกเนี่ย จุ่มไว้นี่ก่อนนะ ปลูกกันแบบง่ายๆเลยนะ จุ่มไว้แบบเนี้ย เห็นป่ะ ทิ่มๆไว้เงี้ยเดี๋ยวก็ติด รากแข็งแรงดูรากขาวๆนี่แข็งแรงมากเลยเอาดินกลบ เสร็จแล้ว ย้ายบ้านให้สาวน้อยแล้ว เรียนเชิญทุกคนมาขึ้นบ้านใหม่นะจ๊ะ <laughs> โอ้ยปลูกง่ายๆมานี้ง่ายมากเลยเนี่ย บ้านนี้ปลูกอะไรง่ายๆ <laughs> ขยายง่ายๆนี่แค่นี้เอง ดินชุ่มชื้นอยู่ นี่เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม จุ่มเข้าไป โอ้มีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้กว้างแล้ว แต่ขัวเยอะๆหน่อยนะจ๊ะสาวน้อย น้ำหมักน้ำหมัก น้ำหมักรสหน่อย นี่น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักปลาอยู่ในนี้ เห็นป่ะ เติมไปแล้ว อ่ะ บำรุงหน่อย โตวันโตคืนนะจ๊ะสาวน้อย ใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องสาวน้อยทำสวน อ้อยสาวน้อยแซ่บ ไปอุดหนุนกันนะจ๊ะพวกเรา คนรักการปลูกคนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ไปอุดหนุนนะจ๊ะ แค่นี้แหละเสร็จแล้ว ไม่ยาก ง่ายเลย ง่ายๆเลย เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย หอบ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ทุกช่องนะช่องเล็กช่องใหญ่ให้หมดเลย ไปกดติดตามได้นะ ไปแล้วเหนื่อย อุ้ยเก่งมากวันเดียว 4-5 ช่อง <laughs> แค่นี้นะ